ไม่หวานโดด ไม่หวานโดด
หมดกินแล้วเหรอ
วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวดมนต์ ยี่สิบ บท ครั้งที่ แปดสิบสาม
พ่อเขาสี่โมงกว่าแล้วทุกทีพ่อก็ต้องไปกินสี่โมงครึ่ง
ข้าพเจ้า Naphak รังศรีสุวรรณขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ
พ่อเขาแค่เลยแค่สิบยังไม่ถึงสิบนาทีเลยโทรมาแล้ว
ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ไม่เห็นเลยไม่เห็น
ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้
พ่อเขาบอกไป ไปพ่อเขาบอกแม่แม่สั่งให้ไปเขาก็ต้องไปเพราะแม่
มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ คลิปนี้สวดบทที่หนึ่งถึงบทที่สิบเอ็ด
มาไว
บทที่หนึ่ง ชุมนุมเทวดา
แล้ว
สมันตาจักวาเรสุอัตราคันชันตุเทวตา
ก็นั่นแหละ ตอนนี้เขาเลิกสี่โมงเขากลับไปแล้ว
สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสัคขโมกทัง
ได้สี่
สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันต
โยกเนี่ย
โมงอ่ะ
ลิเควิมาเน
ห้าโมงกว่ามาถึงบ้านแล้ว
ทีเปรเทจะคาเมตรุวนาคหเนเคหวันตุมหิตเกเต
ก่อนจะหกโมงแม่ไม่ต้องเวลา
ภุมมาจยันตุเทวาชลทลวิสเมยขคันทัพพนาคา
ถามมาเลย
ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธุเมสุนัน
หนูคาใจ
เวลาที่ได้
ตุ
เออ
เนี่ย
ธัมมัสสวนกาโลยัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลยัมภทัน
หนูคาใจ
คาใจเนี่ยผมคาใจเพราะ
ตา ธัมมัสสวนกาโลยัมภทันตา
เพราะยายสาวางสนุกแบบเนี้ยชาวบ้านในเมืองก็จะอยู่ไม่ได้
บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามา
แต่จริง
บทที่สาม บทกราบ
สาเพีย
พระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
แล้วที่ตุ้ยนะ อ้าวร้านนี้ไปไหน
สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ
อ๋อ เขาเลิกขายแล้วเดี๋ยวยาดองข้ามมาแล้ว
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
แล้วเขาถามว่า อ้าวฝั่งนู้นเสียตังค์เหรอ
บทที่สี่
เลยบอกคงอย่างนั้นมั้ง
บท นมัสการพระพุทธเจ้า
อ้าวยายสาเดินได้มันไม่บอกฉัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอ้เหม็นเยี่ยวหึ่มเลยอย่างนั้นอ่ะ
บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ลงร้านไอ้สาเนี่ยแหละ
สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ยายสาเยี่ยว
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ไม่ ถ้ายาดองถ้ายาดองขึ้นแล้วเยี่ยวหึ่มเลย
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
เอออมขวด
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
มันหมกขนมเลยอ่ะโคนต้นโคนต้นมะพร้าวอ่ะ
ยายสาต้องเอาน้ำล้าง
บทที่หกบทสวดสัจจกิริยคาถา
เออ
นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา
ถ้าฝั่งนี้เดินเดินถ้าไม่เดินตรงนี้เดินตรงนี้ก็มีกลิ่นแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้โวย
นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวะเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง
ต่อไป
เอเตนะสัจวะเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ
คนรวยอะรวยอย่างนี้แหละ รวยใจไปก่อนทรัพย์สินมาทีหลัง
บทที่แปด ธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิจิโกกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิโพวิญญูหิติ
รวยใจไปก่อนนะทรัพย์สินมา ตั้ง เวลาคิด
บทที่เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติตังจตาริปุริสยุคานิ
แฟนแฟนที่บ้านถามอ่ะ ว่าเงินเท่าไหร่
อัฏฐปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโย
ก็ผมก็เมื่อกี้ถามว่าเบอร์โทรแล้วยังบอกว่ายังไม่
ปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ
บอกใจเย็นโอ้โหใจเย็น
รู้ว่า ให้ไปดู
บทที่สิบรัตนสูตร
เอาบิตคอยมาหาหนูสักครั้ง
ยานีทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวาตลิเกสัพเพ
ครับ ผมแล้วผมรับเรื่องราวว่าเออเดี๋ยวจะตอบแล้วเขาก็ไม่ได้เขาไม่ได้คุยมาหาผมอ่ะ
วภูตาสุมนาภวันตุอโทปิสกันจัสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมธะสัพเพเมตังกโรตามโน
ปกติผมจะยืนนู่น แล้วเขานึกว่าผมลืม พอดีผมมานั่งกินกาแฟผมก็นึกได้
สิยาปชายาทิวาจรัตโตจหารันติเยภลิงตัสมาหิเนรคทะอปมัตตา
หนูเห็นจะเข้ามาไป ตั้งแต่เช้าหนู ใส่บาตร
เขาไม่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 ไปวัดนู้นแล้วใช้ในซอยนั่นแหละ
ยังกินจิ วิตังอิทาวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตัง
ไม่ได้ไปวัดในสวน
นโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุขยังวิราคังอมตังป
ไม่ได้ไปวัดในคลอง เพราะเมื่อเช้าผมดูแล้วมันไม่มีเข้าไปว่าเข้าไปหมาไม่เห่า
หนู
ณีตังยัตชคาสกยมุนีสมาหิโตนะ
เห็นศพอยู่หน้าบ้านเพราะหนูเดินอ่ะจะเข้าบ้านแมวมันร้องนะ
เตนะธัมเมนะ สมาธิ
หนูปล่อยวัดนะ
กินจิอิทัมปิธัมเม
หนูก็ใส่เสื้อตัวเนี้ยค่ะวัด
รัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุยัมพุทธเสโทปริวันนะยี
หกโมงฝ่าเพราะหนูใส่บาตรทุกวัน
ไม่ถึงวัดผม
สุจิงสมาธิ
แสดงว่าอยู่
มานันตะลิกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ
เรื่องก็
เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกา
เออเหมือนเหมือนอาทิตย์นึงทำครั้งเนี่ยเหมือนลูกสาวเขามา
เอเตสุทินนานิมหันพลานิดัมปิสังเกรัตนังมณีตัง
บอกผมแล้ว
เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเยสุปยุตตามนะ
บอก บางคนไม่ได้เขียนถือว่าเออขอเบอร์โทรอ่ะ
สาทเทนะนิกามิโนโคตมะ
ขอเบอร์โทรใส่ตรงไปเลยไม่ต้องผ่าน
หนูมีแม่บ้านอยู่
สาสนามเหเตปฏิปตาอมตังวิไคหะ
วันนี้รับจ็อบ ใช่ป่ะ
อัฏฐามุทานิพุติงพุชมานะ
อาทิตย์ทั้งวันก็ว่าไปด่านอะไรก็ว่า
ตัมปิสังเครัตนังมณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ
แปดร้อยพันก็ว่า
ทำมาทีละพันแล้วแดงเทพมาหนูก็ทำอาทิตย์ละพัน
ยะตินทคีโลปทวิงสิโตสิยาจตุพิวาเตภิ
ไม่พอ
สัมมกัมปิโยตทูปมังสุตัมปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิอัจเจตะ
ผมบอกว่า
ปัสสติดัมปิ
ผมบอกหาได้แต่ต้องคนไว้ใจได้หาคนไม่ไว้ใจไม่ได้ไปหยิบของเขาเราแจ้งนำเราเสีย
สังเครัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติ
คือตรงนี้เสียเลยนะ
คัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิสินจาปิเตโหติภุ
ที่หนูออกมาเพราะอะไร
สัพปมัตตานะเตภวัง
พม่ามันอยู่ก่อน
ปัทมมาทิยันติธัมปิสังเครัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุสหวัสสทัสสนายสัมปทายา
แล้วก็พี่สะใภ้เขาอะ มาทำให้หนูไปทำหนูก็ไปทำ
ตยสุธรรมาชหิตาภวันติสกยายทิฏฐิวิจิ
ไปทำตั้งหลายเดือนแล้ว เกือบ เกือบปีอะพี่ชาติ
กิจิตัญจะ
แล้วแม่เขาเหมือนเป็นแบบ
ศีลพตังวาปิยะทัตติกินจิตตูหะปาเยหิจะวิปมุตโตชะ
ลูก หนูทำเกือบปีนะ
ปาพิธานานิอภัพโภกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง
มันหาว่าหนูอะเอาทองไป
เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุกินจะปิโสกัมมัง
แล้วหนูถามอ่ะ
มาม่ามา
กโรติปาปกังกายเยนะวาจายุทธเจตสาวะอปโปโสตัสสะปฏิชตายะ
แล้วหนูถาม พี่สะใภ้เขา ตอนที่หนูก่อนที่ก่อนที่พี่จะมาตามหนูอ่ะ
อะภัพพตาติตะปะทัสสะยุตาอิทัมปิสังเครัตนัง
เขาเรียกบินไปบาร์เขาชอบกินดอกไม้อันใหญ่ๆ
ปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ
แต่มันคู่ดี
วนปทุมเพพยา
มันเด็ด หนูไม่รู้เรื่อง
บุตสิตะเคคิมหานามาเสปฐมัสมิงคิมเหตทูปมังธัม
จะไปเอาตอนไหนแล้วแม่เขานะ แล้วบ้านเขามีหมาใช่หมาตัวเล็กมันก็ปัดปัดขึ้นอย่างเงี้ย
มวรังอเดสยินิพพานะคาเมงปะระมังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง
หนูก็ อาม่า ทำไใหม่ๆเยอะนี้เอาบ้านฉีดยาเลยหนูว่าหนูว่า
เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ วโรรัญญูวรา
มาทำสวนหนูเห็นอ่ะหนูก็เอายาไปฉีดในบ้าน
หโร วรโทวราหโรอนุตตโรธัมมวรังอเทสยิธัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ
ฉีดปุ๊บเขาบอกไม่ทิ้งในน้ำมันยา หนูเข้าไปเสียบ
ขีณังปุราณัง
นี่
ทวังนัตถิสัมภวังวิรัต
นั่นแหละ แล้วเขาอะแล้วหนูจะไปขโมยตอนไหนหนูเข้าห้องลูกเขา
ติตายะ ติเกภวสมิงเตขีณพีชาอวิรุฬหิชันทา
เออ ที่ญี่ปุ่นเนี่ย ไอ้ซ้ออ่ะ
นิพพันติธีรายถายัมปฏิโกอิธัมปิสังเฆรัตนังปณิตัง
มันทำงานให้ตระกูลนานา ลูกชาย คนโตตระกูลนานาอยู่ทางบ้าน
เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุยานิทภูตานิสมาคตานิภุมมา
แล้วนี้ แหวนเพชรอ่ะพม่าเอาไป แล้วไอ้ไอ้ลูกชายคนโตอ่ะต้อมอ่ะเขาเอาเสียบไว้ตามผนังอ่ะ
นิวายานิวาตริเคตถาคตัง เทวมนุสสปูชิตังพุทธังนามัสสามะสุวัตถิโหนตุยานิทภูตานิสมา
มีขโมยจากจากนอกมาตัวเล็กอ่ะ คราวนี้ก็โทษเหมือนพี่เจียวเลยโทษเซาะ
คตานิภุมานิวา ยานิวาตริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังธัมมัง
เซาะเอาไป เซาะทำงานไม่เคยได้
นามัสสามะสุวัตถิโหนตุ
ทรัพย์สินไม่ได้ยุ่งเลยเขา
ยานิทภูตานิสมาคตานิภุ
ได้มาทิ้งคืนมาให้
จะเอาอะไร
มานิวายานิวาตริเคตถาคตังเทวมนุสส
ไปห้องไอ้หนิง ไอ้หนิงบอกพี่จิ๋วถ้าพี่จิ๋วเปิดเปิดเปิด
ปูชิตังสังฆังนามัสสามะสุวัตถิโหนตุ
ไม่ใช่ดูพี่จิ๋วชอบฟังเพลงใช่ไหมใช่ทำไมเหรอ
บทที่สิบเอ็ดอาตานาติยปริบทย่อสัพพะโรควินิมุตโตสัพพสันตาปวัชชิโตสัพพะเวรมติกันโตนิพุตโตจตุวังภวสัพพีติโยวิวัชชันตุ
เออพี่เขาบอกกับพี่ออว่า ชอบฟังพี่จิ๋วเปิดเลยเรารู้เรารู้ว่าแม่เขาว่าสติไม่ดีไงแม่ผัว เราก็ไม่เปิด
สัพพะโรโควินัสสตุ
แล้วพอเสร็จใช่ไหมพอเรา
มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทิกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุชา
เด็กข้างบ้านมันติด หนิงหนิงไอ้หนิงบอกพี่จิ๋วเนี่ย
กายโนจตารโอธรรมวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง
ซีดีเนี่ยพี่จิ๋วจะไปดูละเราก็คือ
คลิปถัดไปบทที่สิบสองถึงบทที่สิบสี่
หนูว่า หนูว่าไม่เอาหรอกแล้วพี่ก็ไม่เปิดเพลงด้วยเดี๋ยว